แม่นจนขนลุก โลกกำลังจะเกิดสงคราม ผู้คนจะล้มตาย แผ่นดินจะแตกสลายลุกเป็นไฟ ท่านผู้ฟังคะ สงคราม คำสั้นๆ แต่พรากชีวิตของใครหลายๆคน ทั้งพรากพ่อจากลูก พรากลูกจากพ่อแม่ พรากสามีจากภรรยา พรากแม่จากทารกน้อย แล้วทำไมจะต้องก่อสงครามสงครามไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป้าหมายและผลประโยชน์ที่ได้รับจากสงคราม ก็มีเช่นเดียวกันเช่น เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติจากการรุกรานจากต่างชาติ เพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ด้วยการยึดครองทรัพยากรธรรมชาติ หรือการประกาศอิสรภาพ หรือเพื่อลงโทษแนวคิดที่เห็นว่าผิดหรือเห็นว่าไม่เหมาะสม แต่สงครามทุกครั้งก็ไม่อาจที่จะบรรยายได้ตามลักษณะดังกล่าว ตัวอย่างเช่นสงครามเย็น ซึ่งทำให้ประชาชนหลายล้านคนเสียชีวิต ท่านผู้ฟังคิดว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นจริงไหมคะ หากลองพิจารณาจากพุทธทำนาย สงครามนั้นจะเกิดขึ้นจริงโดยพุทธทำนายของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต ทรงมีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกเป็นล้นพ้น เมื่อครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานันทะ ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี หรือก่อนปีพ.ศ. 2560 จะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาของตถาคตล่วงเลยไปก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี หรือก่อนปีพ.ศ. 2560 สัตว์โลกในยุคนั้นที่เกิดในยุคนั้นจะพบแต่ความลำบากทุกชาติทุกศาสนาตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลก ที่หมุนไปใกล้ความแตกสลาย แผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟ มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทุกทิศ คนในสมัยนั้นจะมีนิสัยโหด ดุจกำเนิดจากสัตว์ป่าอำมหิต จะรบราฆ่าฟันกันเองถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ ส่วนเวไนยสัตว์ผู้ขวนขวายในกุศลตามวจนะของตถาคต ก็จะระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านเมืองใดมีความเคารพยำเกรงในพระรัตนตรัย และคุณบิดามารดา เหตุร้ายภัยพิบัติจะเบาบาง แต่ก็จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น แต่ว่าดูก่อนอานนท์ ก่อนพุทธกาล15 ปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไหม ทั้งนี้เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาลหรือช่วงหลังพ.ศ. 2560 เป็นต้นไป จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆ สมณชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก เริ่มแต่พุทธศาสนาล่วงเลย 2,500 ปีเป็นต้นไป หรือช่วงหลังพุทธศักราช 2560 เป็นต้นไป ไฟจะรุกรามมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงพลาน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจากทั่วทิศ ศึกจะติดเมือง ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพล ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจ จะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัว มาปล่อยไข่เป็นไฟผลาญ ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานาน จะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำลายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตจะเสื่อมลงมาก เพราะพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำคนโกง กล่าวคำเท็จ ไม่เคารพรักธรรมนิยม คนประจบสอพลอ ได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ กลับไม่มีใครยำเกรงเคารพ พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมี ฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่ง ก็ต่อเมื่อมีธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องตะวันออกของมัชฌิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไปถึง 5,000 พระวัสสา ดูก่อนอานนท์เวลานั้นพลโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์ที่ต้องสิ้นสูญไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกง ไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล นี่คือคำทำนายของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงฌานสมาบัติรู้แจ้งเห็นจริงอันประมาทไม่ได้ ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ในช่วงปัจจุบัน คือในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 การที่บรรดาผู้นำชาติตะวันตก ไม่ว่าอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี รวมไปถึงเลขานาโต ออกมากู่ก้องร้องตะโกนว่า ประเทศยูเครน มีสิทธิชอบธรรม ที่จะนำเอาอาวุธร้ายๆ ซึ่งฝ่ายตะวันตกจัดหาไว้ให้ ยิงถล่มลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย โดยบทความของผู้อำนวยการองค์กร World Economy and International Politics แห่งรัสเซีย สมาชิกสภานโยบายต่างประเทศ และการป้องกัน รวมทั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสโมสรกลุ่มนักคิดที่เรียกว่า วาลเดียคลับ อีกด้วย อย่างนายดามิตี้ซูสลอฟ ก็น่าจะพอสรุปได้คร่าวๆประมาณว่า บรรดาอาวุธร้ายๆของตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกล อย่างจรวดทูรัสของเยอรมนี หรือสตอมชาโดของอังกฤษ หรือจรวดพิสัยไกลความเร็วระดับมาค 3 ของอเมริกา หรือจรวด ATACMS ที่เพิ่งเอามายิงใส่ฐานทัพอากาศรัสเซีย เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธที่บรรดาทหารยูเครน แทบไม่มีขีดความสามารถพอที่จะนำมาใช้ได้ด้วยตัวเองล้วนๆ ไม่ใช่แค่เพราะความสลับซับซ้อนทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยระบบเรดาร์ ระบบข่าวกรองที่ถูกต้องและแม่นยำของตะวันตก ต้องอาศัยความชำนาญการในการตัดสินใจของผู้ที่เคยใช้อาวุธชนิดนี้ จนช่ำชองมาแล้ว และนั่นก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่ทางทหารของบรรดาประเทศที่ส่งอาวุธร้ายๆเหล่านี้ให้กับยูเครน ชนิดแทบจะเรียกว่าผู้ที่กดปุ่มสั่งยิง ก็คือบรรดาทหารอเมริกา อังกฤษหรือเยอรมนี ที่ถูกส่งเข้าไปประจำการ ในสมรภูมิยูเครนนั่นเองค่ะ บรรดาทวยทหารในกองทัพยูเครนเองก็ออกมายอมรับในเรื่องราวเหล่านี้ หรือแม้แต่ผู้นำเยอรมนีที่ยังเคยอึกอักลังเล ว่าจะส่งขีปนาวุธพร้อมด้วยทหารเยอรมนีเข้าไปกดปุ่มสั่งยิงจรวดเหล่านี้หรือไม่อย่างไร จนเกิดข่าวรั่วข่าวไหล ถึงบทสนทนาของเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของเยอรมนี ถึงการแอบเข้าไปปฏิบัติการ ในลักษณะทำนองนี้มาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ และอันนี้นี่เองที่จะแปลความตีความไปเป็นอื่นแทบไม่ได้ นอกจากต้องสรุปแบบตรงไปตรงมาว่าก็คือการตัดสินใจที่จะส่งบรรดาทหารของชาติตะวันตกทั้งหลายเข้าไปเล่นงานโจมตีประเทศรัสเซียกันถึงที่ และลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย อันไม่ต่างอะไรไปจากการตัดสินใจเปิดฉากสงครามระหว่างนาโต้กับรัสเซียโดยตรงนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะแนวโน้มที่จะเกิดสงครามโลกแถมยังอาจกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ นับวันจะยิ่งทำท่าว่าจะเป็นไปได้สูงยิ่งเข้าไปทุกทีอันเนื่องมาจากอารมณ์คลั่งสุดขีดของบรรดาชาติตะวันตกทั้งหลายเป็นหลัก ที่ไม่คิดจะหาทางออกหรือทางไปหรือทางรอดใดๆเอาไว้ ให้กับบรรดาชาวโลกไว้เลยแม้แต่น้อยนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น และเป็นความจริงที่ว่า ในที่สุดแล้วทุกคนจะต้องละจากโลกนี้ไป เกิดมาแล้วทุกคนก็จะต้องตาย ถ้าจะถามว่าทำไมเกิดมาแล้วก็ต้องตายไม่ตายไม่ได้หรือคำตอบคือเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุด กว่าจะถึงวันนั้น ระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด เพราะว่าเกิดมามีความสุข ความสุขนั้นก็หมดไป อาหารอร่อยแต่ละมื้อก็หมดไป สุขทุกข์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่เราได้ฟังได้ยินก็หมดไป เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วก็ควรจะเข้าใจความจริงอย่างนี้ว่า ถึงแม้ว่าจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ยังมีโลกหน้าหรือชาติหน้า ซึ่งต้องเกิดสืบต่อเหมือนเมื่อวานนี้กับขณะนี้และพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีต่อจากวันนี้และยังไม่ได้ดับเหตุที่ทำให้เกิดคือโลภะก็ยังต้องเกิดในชาติต่อไป มีชาติหน้าและชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ควรจะได้พิจารณาว่า ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้สาระอะไรจากการมีชีวิตอยู่ ที่จะเป็นสาระ เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตจริงๆ คือกุศลธรรมประการต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก ในลักษณะสภาพธรรมที่กำลังปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ